สวัสดีครับ ผม Rajamahamune เรื่องลี้ลับที่เกี่ยวข้องกับสถานที่และบุคคลจากจังหวัดหนองคาย ผมมุ่งสู่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเยี่ยมคุณแม่ของคุณอิน และได้เดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์มุ่งสู่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนั้น ได้มีปู่ฤาษีบุญช่วยจากถ้ำพระอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม โทรเข้ามาหาและกำลังจะไปกิจที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญที่ผมก็กำลังจะไปที่จังหวัดพิษณุโลกพอดี แล้วเราก็เลยได้นัดกันพบเจอกันที่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ผมเดินทางถึงจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้มีคณะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนำผมเข้ามาอย่างพระราชวังจันทร์ก่อนในคืนนั้น และรุ่งเช้าเราก็ได้เจอกันกับปู่ฤาษีบุญช่วย พร้อมด้วยหลวงอาที่ได้เดินทางมากิจยังวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ซึ่งเราก็ได้ขอพรต่อองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช และขอบารมีของพระพี่นางสุพรรณกัลยา พระนเรศวร พระเอกาทศรส เพื่อน้อมนำบารมีของท่าน ไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อปฏิบัติกิจเทวโองการ ในการปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณ ในงานยี่เป็ง คืนวันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทง ณ ธรรมสถานบ้านสติมา อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเทวโองการที่ผมได้รับมอบหมายมา จากปู่พญามหานาโพสิริจันทานาคราช แห่งธรรมสถานบ้านสติมา แต่ก็ต้องได้ไปแวะขอพรยังพระราชวังจันทร์ ซึ่งมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับทั้งสามพระองค์ คือพระพี่นางสุพรรณกัลยา พระนเรศวร และพระเอกาทศรส เพื่อจะได้ประกอบพิธี พีกรรมบำบวงสรวง เพื่อน้อมส่งจิตดวงวิญญาณ ของวีรกษัตรี วีรกษัตตา ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ณ สถานที่ จึงได้เข้ามาในพระราชวังจันทร์ และมาบอกกล่าวศาลหลักเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองพิษณุโลกสองแคว เพื่อเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ณ สถานที่ตรงนี้ และน้อมนำเอาพระบารมีของทุกๆพระองค์นำไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ ดอยสะเก็ด ธรรมสถานบ้านสติมา นี่ก็เป็นภารกิจที่ผมกับน้องฤาษีบุญช่วย มีวาระร่วมกัน พร้อมทั้งด้วยบุคคลผู้ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วยสายเลือดสายสัมพันธ์ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันวันนี้ ไม่ว่าดวงจิตดวงวิญญาณนั้นจะมาเกิดในภพภูมิใดก็แล้วแต่จำเป็นต้องมีบุญสัมพันธ์กัน มีความผูกพันพัวพันกันในวาระของการปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ออกจากพระราชวังจันทร์แล้ว ผมก็เดินทางไปสู่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร โดยผ่านศาลพระเจ้าตากสิน และมุ่งสู่มูลนิธิปกิจสมุปบาทขององค์หลวงพ่อ อำนาจโอภาโส ณ มูลนิธิปกิจสมุปบาท โดยท่านทนายศรัทธาและอาจารย์แอป เป็นผู้นำทิพย์มาร่วมทอดกฐินกับองค์หลวงพ่อ จากนั้นผมได้เดินทางมายังอำเภอขานุวรลักษ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชร สวนป่าวิปัสสนากรรมฐานทิพยาน เพื่อร่วมในการนำช่างมาปั้นพญานาคให้กับปู่เจี๊ยบย่ารุ่ง ผู้ก่อตั้งสวนป่าทิพยานในครั้งนี้ และร่วมนำพระพุทธรูปเข้าประดิษฐานณเจดีย์ซึ่งเป็นองค์ประธาน พระมหาธาตุเจดีย์ในครั้งนี้ เป็นพระพุทธรูปแกะจากหินปางประทานพร ในเช้าวันนี้ถือว่าเป็นมงคลยิ่ง เช้าวันที่ 26 พฤศจิกายน ก่อนที่จะเดินทางไปยังดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมงานในธรรมสถานบ้านสติมา นี่ก็เป็นผลงานที่ช่างเรากำลังจะปั้นพญานาค เพื่อเป็นผู้ดูแลรักษาณสถานที่แห่งนี้สืบต่อไป ในระหว่างเดินทางผ่านจังหวัดลำปางนั้น ผมได้มองเห็นอนุสาวรีย์พระแม่จามเทวี ผมจึงได้เลี้ยวรถเข้ามายังถนนผ่านพระธาตุลำปางหลวง และก็ได้เห็นขบวนที่เขากำลังจัดเตรียมเพื่อไปร่วมงานยี่เป็งในคืนวันเพ็ญวันลอยกระทง วันที่ 27 ที่จะถึงนี้ ผมและคุณอินจึงได้แวะกราบขอพรยังพระธาตุลำปางหลวง เพื่อน้อมบอกกล่าวพรหมเทพเทวา เทวดาทั้งหลาย ณสถานที่แห่งนี้ทุกๆพระองค์ในจุดประสงค์ที่เรากำลังจะขึ้นไปร่วมงานณธรรมสถานบ้านสติมา และน้อมบอกกล่าวขอพรท่าน เพื่อที่จะให้ทำภารกิจเนวองค์การในครั้งนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ที่พระธาตุลำปางหลวงนี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีพลังงานที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นพระธาตุที่เก่าแก่และมีพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ และก็เป็นสถานที่ บรรจุพระเส้นเกศาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธโคดมไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และก็มีพระบรมสารีริกธาตุถึง 3 องค์ ณ สถานที่ตรงนี้ ตามประวัติที่พระพุทธองค์ทรงเลียบโลกนั้น ได้บันทึกไว้ว่าพระพุทธองค์ประทานเส้นพระเกศาให้กับอ้ายคอน ชาวลัวะคนหนึ่ง เพื่อประดิษฐานไว้ณสถานที่ตรงนี้ และต่อมาอีก 218 ปี จะมีพระอรหันต์นำพระบรมสารีริกธาตุส่วนหน้าผาก ส่วนลำคอหรือพระศอ นำมาประดิษฐานณพระธาตุหลวงลำปาง นะฮะโดยที่พระพุทธองค์พุทธพยากรณ์ พระธาตุองค์นี้ได้ชื่อว่า พระธาตุลำพางกำปะ โดยที่พระพุทธองค์ได้ทรงพุทธพยากรณ์ไว้ 218 ปีต่อมาได้มีพระอรหันต์สองรูป ได้นำพระธาตุส่วนหน้าผากหรือส่วนพระนาราช คือพระกุมารกัสสปะ และพระเมฆิยะเถรได้นำส่วนของพระสอหรือลำคอ มาประดิษฐานณพระธาตุลำปางหลวง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับ สุดท้ายขอฝากสินค้า สีนาคาแอดแอนอิน สารพันสินค้า เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์จากจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ